นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ อันนี้คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4หน้าตาก็คือสวยสดงดงามกันมากเลยจีโน่
ค่ะ
เป็นหัวหน้าห้องใช่ไหมลูก
หัวหน้าห้องครับ
อ๋อโอเคน่ารักมากเลยนะคะ วันนี้ครูเมย์จะมาสอนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะรู้จักกันไหมเครื่องหมายวรรคตอนคืออะไรอ่ะเงียบแบบนี้แสดงว่ายังไม่รู้จักเพราะว่ายังไม่เคยเรียนเนาะเพราะฉะนั้นครูเมย์ว่ามันปวดหัวมากที่เราจะเรียนกันเยอะแยะ เรามาเล่นเกมกันก่อนดีกว่าดีไหม
ดีค่ะ
อุ้ย
ดีฮะ
โอเค
ดีค่ะ
ตอบสนองดีมากอ่ะเรามาเล่นเกมกันก่อนแต่ถ้าสมมติว่าใครตอบคำถามได้ครูเมย์จะมีรางวัลให้ เป็นเงินเขาเรียกว่าเงินกาบ ถ้าตอบคำถามได้1คำถามจะได้เงินกาบ50เงินกาบ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมของวันนี้คือเกมอะไร นักเรียนมองบนกระดาษสิคะ เป็นเกมทายคำเคยเล่นทายคำไหมเคยดูไหมช่อง3ไม่เคยเดี๋ยวลองดู
ไม่เคย บ้านไม่มีทีวี
นักเรียนเห็นภาพแรกคืออะไรคะ
สะ
สระผม
เป็นสระผมแล้วภาพที่สองล่ะ
ครู
ครู
โรงเรียน
ขิมตอบถูกสระผสมกับครูเป็น
สครู
สคูสคูตรงกับภาษาอังกฤษคือคำว่าสคูที่แปลว่า
โรงเรียน
โรงเรียนเยี่ยมมาก
โรงเรียน
very good นี่โรงเรียนได้ไหมได้แล้วนะ
ได้
ต่อไปคำต่อไปเริ่มแข่งขันกันละ active ตัวเอง
อืม
คำต่อมาอะไรอะ ใครตอบได้ยกมือเลย เอามั่นใจมั่นใจตัวเองของละอ๋อ อุ้มอิมค่ะน้องอุ้มอิมมดแดงถูกต้องจริงไหม จริงได้เงินรางวัลไปคำต่อมา ภาษาอังกฤษเอ๊ะอะไร ภาพแรกคือ เฮ้ยมีคนตอบมีคนจะตอบ
มึง snake หรือเปล่าคะคุณครู
snake หรือเปล่ายังไม่ใช่
เฮ้ย
ภาพนี้เป็นภาพ ถูกอะไรหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าสปริงครับ
สปริงสปริงจริงไหมนะอ่ะถูกต้อง
ฉันมองเห็นว่า ฉันมองเห็นเป็นงู
สปริง เป็นมีเลื่อนไงคะ
อ๋อ
ต่อไป อันนี้ง่ายมาก ง่ายสุดๆอุ้มอิมก่อนอุ้มอิม
หมาป่า
หมาป่าถูกต้อง
ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะอยู่นะอุ้มอิมนะ ต่อมา ภาษาอังกฤษค่ะ ภาพแรกเป็นภาษาภาพที่สองเป็นอะไรคุ้นๆไหม
เอ
เอ้ยอะไรนะอ่ะมาละมาละ
สโนเหรอ
ทุไอ้
อ๋อเฮ้ยเฉลยก่อน
ยกมือเลยยกมือเลย ตอบว่าอะไร
คนละครึ่ง
สมออ่ะถูกต้อง และคำนี้เป็นคำสุดท้ายนักเรียนเดาซิว่าคืออะไร อุ๋มอิ๋มอีกแล้ว
เครื่องหมายค่ะ
เครื่องหมายนักเรียนเห็นไหมภาพที่2หมายเป็นเงินกระดาษที่ผลิตขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 4 เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอน ถูกต้องค่ะใช่แล้วหลังจากที่เราเล่นเกมกันไปแล้วนะคะก็รู้แล้วว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนกันครูเมย์ได้แจกใบความรู้ไปแล้วนะคะบนโต๊ะไหนลองดูซิวันนี้ก็จะเรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนทั้งหมด4เครื่องหมายเรามาดูพร้อมกันนักเรียนดูเครื่องหมายวรรคตอนคืออะไรเครื่องหมายวรรคตอนนะคะเป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้ในการแบ่งวรรคตอนเปิดหน้าที่2สไลด์ถัดไปเลย เครื่องหมายแรกคือเครื่องหมายอะไรอ่านพร้อมกันสิคะ
ปรัชนี
ปรัชนี
ปรัชนีถูกต้องเก่งมากปรัชนีใช้ในการลงท้ายประโยคหรือในภาษาอังกฤษนักเรียนรู้จักไหมคืออะไร เครื่องหมายอะไร
ไม่ใช่
question mark ถูกต้องแล้วเขาจะใช้ในตอนที่ใช้ลงท้ายประโยคที่เป็นประโยคคำถามเช่น4บวก5เท่ากับแล้วก็เป็นเครื่องหมายปรัชนีเห็นไหมอ๋อง่ายไหม ง่ายเครื่องหมายที่2ถัดมาสไลด์ถัดมาคือเครื่องหมายอุ๊ตายแล้วโอ้ตายแล้วคือเครื่องหมายอะไร
อัศเจร
อัศเจีรีคือเครื่องหมายอุ้ยครูเมย์ เกิดอะไรขึ้นตอนนี้
อุทานครับ
อุทานตกใจ
อุทานตกใจถูกต้องว้าย คือเครื่องหมายตกใจแค่นั้นจำได้ง่ายมากโอ้โห
ตกใจ อืม
ก็ตกใจได้ เหม็นแล้วนักเรียนครูเหม็นคนเดียวอะเครื่องหมายถัดไปเครื่องหมายอะไรนักเรียนดูสิคะ
ไม้ยมก
ไม้ยมกอ่านให้ฟังหน่อยมันใช้ในกรณีอะไร
ใช้หลังคำหรือข้อความที่ต้องการให้อ่านซ้ำ
Very good ตัวอย่างเช่นคำว่าง่ายแล้วก็มีไม้ยมกอ่านว่า
ง่ายง่าย
ง่ายไหม แต่มันจะมีบางกรณีค่ะนักเรียนที่ไม่สามารถเติมไม้ยมกได้เช่นคำว่านานาหรือในกรณีที่เป็นคนละชนิดของคำยกตัวอย่างนะคะนายดำดำนาดำแรกคืออะไรนักเรียนเดาสิ
ชื่อ
มันเหมือนเป็นชื่อคนเนาะแล้วดำที่สองล่ะ ดำนาเป็นกริยาถูกต้องใครเคยดำนาบ้าง
ดำนา เป็นกริยา ผมครับ
อ๋อเป็นยังไงถามน้องลีดีกว่าดำนาต้องทำยังไงบ้างคะ
เอาข้าวค่ะแล้วก็เอาไปดำที่นาค่ะ
อ๋อ
เอาพันธุ์ข้าว
ง่ายมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปทัศนศึกษาบ้านลีกันดีไหม
ไม่ไป
ดี
อ๋อโอ๊ย ไปหน่อยเถอะ
ได้
ดีค่ะเดี๋ยวจะพาไปดำนา
ต่อไปค่ะเครื่องหมายสุดท้ายคือเครื่องหมายอะไรเอ่ย
อัญญาประกาศ
อัญญประกาศ
อัญญาประกาศง่ายมากใช้ในการเขียนหน้าหรือหลังข้อความที่เป็นคำพูดหรืออยากเน้นข้อความยกตัวอย่างหนูบอกแม่ว่าหนูรักแม่แล้วก็อยากเน้นตรงคำพูดว่าหนูรักแม่ หลังจากที่เราเรียนกันไปเสร็จแล้วครูเมย์มีกิจกรรมจะให้ทำดีไหม เล่นเกมกันดีกว่าเดี๋ยวครูเมย์จะพาไปเล่นเกมหาสมบัติเครื่องหมาย อ่ะ ครูเมย์ได้ซ่อนเป็นคำทายคำใบ้ให้นักเรียนได้ตอบถ้าใครไปค้นแล้วเจอก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนตอบคำถามในนั้นแล้วเอามาส่งคุณครูถ้าใครตอบถูกหาถูกหาได้เร็วได้ไปเลย100เงินกาบเมื่อนักเรียนสะสมเงินกาบได้เยอะเดี๋ยวครูเมย์จะมีของรางวัลให้ในชั่วโมงถัดไป โอเค อ่ะตอนนี้วางทุกอย่างวางอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วไปหาสมบัติกันดีกว่าเริ่มเลย
เนี่ยกองนี้กองนี้
เจอแล้ว
ข้อความถาม
หนูเข้าไปหา
นี่ไง
ค่อยไปช่วยกันมันเป็นชื่อเพื่อนจะมี
ลืมแล้ว
เข้ากลุ่มไลน์ได้ไหม
ไลน์ได้ค่ะแต่ว่าไลน์หนูเออไลน์หนูค้าง
อ่า วันนี้ เออมันยกออก เอาไปเขียน ช่วยกันเขียน
ไป
เห็นไม่เป็นมันต้อง
เป็นไงกันบ้างหาเจอไหมคะ
เจอคร
อ๋อเยี่ยมัมากเลยเก่งมากเลยครูซ่อนยากไหม
บ ยากนิดนึงครับแต่หาได้อยู่
อ๋อโอเคเก่งมากอ่ะเพราะฉะนั้นขอตัวอย่างสักหนึ่งคนดีกว่าน้องจีโน่ดีกว่าน้องจีโน่ออกมาข้างหน้าเลยลูก จีโน่เจออะไรบ้าง
เป็นอ่านเลยเหรอฮะ
อ่านเลยค่ะ
โอ้โห ดอกไม้สวยจัง
โชว์ให้เพื่อนดู
นี่ฮะ
ครับผม
โอ้โห แล้วหนูเติมเครื่องหมายอะไรเอ่ย
อัศเจรีครับ
ถูกต้องนั่นแหละคือเครื่องหมายตกใจทำโอ้โหให้ดู
โอ้โห ดอกไม้สวยจัง
โอเค
<laughs> ค่ะ
อ่ะต่อไปอันต่อไปลูก
คนไทยนับถือศาสนาอะไร
เพราะฉะนั้นมันเป็นคำถามใช่ไหมแล้วหนูจะเติมอะไร
ใช่ฮะ ปรัชนี
ปรัชนีเก่งมากอ่ะหนูได้2คำถามเพราะฉะนั้น200เงินกาโอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่ะทีนี้ให้นักเรียนเนี่ย เดี๋ยวคุณเมย์จะให้เงินไปตาม คำถามที่หนูได้และหนูตอบถูกแล้วก็ให้ลองรวบรวมเงินดูซิว่าหนูได้เท่าไหร่ สมมติจีโน่ได้เท่าไหร่คะ
250 บาท
250 บาทถูกต้องแล้วอุ่มอิ่มล่ะคะ
100
100 บาท วันนี้เราได้เรียนอะไรกันบ้าง
ชนะ เครื่องหมายคร
เครื่องหมาย
เครื่องหมายวรรค
ับ
ค่ะ
ตอนมีอะไรบ้างเครื่องหมายวรรคตอน4อัน 1
ปรัชนี
ปรัชน
ปรัชนี 2
ี
อัศเจ
อัศเจร
รี
ี
3
ไม้
ไม้ยมก
และ 4
อัญประกา
อัญประ
อัญประกาศเก่งมากอะขอถามลึกลงไปอีกนิดนึง1ปรัชนีใช้ในกรณีอะไร
ศ
ปรัช
คำ
นี
คำลงท้ายประโยค
ลงท้ายประโยคคำถาม
คำถาม2ต่อมา ไม้ยมกล่ะไม้ยมก ใช้ในการซ้
ซ้ำ
ซ้ำคำ
ำคำต่อมาอัญประกาศล่ะ
ค
เน้นคำ
เน้นคำ
เน้นคำหรือข้อความที่จะเน้นและอย่างสุดท้ายคุณเมย์ลืมอะไรไปหรือเปล่า
ค่ะ
เครื่องหมาย
อัศเจ
อัศเจรีคือเครื่องหมาย
รี อุทาน
ำอุทาน
อุทานหรือตกใจ
ตกใจ
สำหรับวันนี้ พอละเหนื่อยละหัวหน้าบอกได้เลยค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีครับคุณคร
สวัสูดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันในชั่วโมงที่2ต่อจากครั้งที่แล้วก็ยังคงเป็นเครื่องหมายวรรคตอนอยู่เหมือนเดิมมาคาบที่2แล้วเราเล่นเกมกันดีกว่า ดีไหมดีใจไหม
เย
เย้โอ้เคเกมในวันนี้เรียกว่าเกมปริศนาคำทายผะหมี่ปริศนาคำทายผะหมี่ก็คือเป็นปริศนาของคนภาคอีสานที่แต่ก่อนเนี่ยเขานิยมเล่นกันแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจนะว่ายังมีไหมในโคราชของเราก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า คำแรกประโยคแรกเลย อาศัยกับหลวงตานักเรียนว่าอะไร ใครที่อาศัยอยู่กับหลวงตานะ
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์เกือบถูกอะไรอีก
อ่าเนนน้อย
เณรน้อยเกือบถูก
มัคคทายก
เกือบถูกสองพยางค์
เด็กวัด
เด็กวัดถูกต้องเฉลยเด็กวัดหลังจากนี้จะเป็นคำว่าวัดโดยตลอดคำตอบเป็นคำว่าวัดโดยตลอดเห็นดอกฟ้าก็หลงรัก
หมาวัด
มาวัด
หมาวัดถูกต้อง ต่อไป หลวงตาคลานหลับทับหลวงตาหลับเขาเรียกอะไรอ่ะ
หลวงตา
เรียกว่า
จำวัด
จำวัดถูกต้องและข้อสุดท้าย เห็นจัดไว้ในอาราม
วัดวา
วัดวาหรือเปล่าไหนลองซิ
งาน
งานวัดไม่ใช่วัดวาต่อไปจริงละเราจะแข่งกันจริงจังละโจทย์ข้อต่อไปคือ เครื่องมีปีกลำใหญ่ข้ามประเทศ
เครื่องบิน
เครื่องบิน
เครื่องบินง่ายใช่ไหม จะมีคำว่าเครื่องโดยตลอดต่อมา คิดให้เสร็จบวกลบคูณและหาร
เครื่องไม้ เครื่องไม้
เครื่องคิดเลข
เครื่องไม้
เครื่องคิดเลขยังไม่ใช่เครื่องหมายถูกต้องจีโน่ ทำให้ผ้าสะอาดปั่นยาวนาน
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าและอย่างสุดท้ายใช้ในการประกอบคำหรือประโยค
เครื่องหมาย
เครื่องหมายวรรคตอนเก่งมากปรบมือให้ตัวเอง เราจะต่อวันนี้เครื่องหมายวรรคตอน3เครื่องหมายนำใบความรู้เดิมขึ้นมาเลยใบความรู้เดิมนะ เปิดไปถึงไปยานใหญ่ ไปยานใหญ่ดูนะไปยานใหญ่คืออะไรไปยานใหญ่ใช้ในการละข้อความข้างท้ายที่มีอยู่ในประเภทเดียวกันซึ่งมีอยู่อีกมากมายยกตัวอย่างเช่น ดูนะเพราะว่าสไลด์มันขึ้น โอเคเปิดไปอีก ยกตัวอย่างเช่นเด็กๆช่วยกันหิ้วมะขามกระเทียมหัวหอมและอื่นๆเห็นไหมต่อไปเครื่องหมายไปยันน้อยเปิดหน้าถัดไปเลยคือใช้ละคำที่ทราบโดยทั่วไปให้สั้นลงยกตัวอย่างเช่นนักเรียนเคยเห็นไหมกรุงเทพแล้วเขาก็จะมีเหมือนเลข9ใช่ไหม เป็นเขาเรียกว่าปลายยานน้อยแต่เวลาอ่านให้อ่านเต็มโลกเป็นกรุงเทพมหานคร ตัวอย่างถัดไปโปรดเกล้าแล้วก็มีเครื่องหมายปยานน้อยจะอ่านว่าให้อ่านเต็มนะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และเครื่องหมายสุดท้ายของวันนี้ก็คือนักขาลิขิตที่หนูรู้จักกันเรียกว่าเครื่องหมายวงเล็บถูกต้องวงเล็บใช้อะไรใช้ในการขยายข้อความ ที่กล่าวมาแล้วยกตัวอย่างเช่นกรุงเก่า วงเล็บเปิดกรุงศรีอยุธยาแล้ววงเล็บปิดต่อมาครูบุญชาติวงเล็บเปิดครูเมย์วงเล็บปิดเพื่อขยายว่าครูคนนั้นน่ะก็คือครูเมย์โอเคไหมง่ายไหม ต่อไปกิจกรรมของเราก็คือเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนค้นหาว่ามีเครื่องหมายวรรคตอนอะไรบ้างครูเมย์ได้แจกใบความรู้เรื่องประวัติบ้านโคกสูงไปเพื่อที่หนูจะได้รู้ว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรแล้วให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองเลยนะคะถ้าเจอเครื่องหมายวรรคตอนให้ขีดเส้นใต้แล้วเขียนกำกับว่าเครื่องหมายวรรคตอนนั้นเรียกว่าอะไรโอเคไหมทำได้ไหม ได้นะคะโอเคเริ่มเลย
แต่วันนี้ ข้อมูลที่เราก็
โอเคทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเฉลยพร้อมกันดีกว่า ประวัติบ้านโคกสูงต้องถามก่อนประวัติบ้านโคกสูงนี่นักเรียนว่ามันมาจากอะไร เขาบอกว่าลักษณะที่ตั้งหมู่บ้านอ่ะทำไมลูก
สูง
มันสูง มีป่าไม้ มีต้นไม้เขาเลยเรียกว่า
โค
โคกหลังจากนั้นก็เลยตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านก็คือบ้านโคกสูงนั่นเองก็คือชื่อโรงเรียนเราถูกไหมคะ
โคกสูง
เรามาดูกันหนูเจอเครื่องหมายอะไรบ้าง ไม่ปรากฏบันทึกหลักฐานว่าเป็นตำบลโคกสูงแล้วก็เจออะไร
นะครับ
นะคะลิขิต
นักขลิขิตคือเครื่องหมายวงเล็บ เวลาอ่านจะอ่านว่าวงเล็บเปิดจังหวัดนครราชสีมาแล้ววงเล็บปิด มีใครถูกบ้างขอดูมือหน่อย ใครถูกบ้าง โอเค ถูกกันหมดเลยเก่งมาก ต่อมามีความเป็นมาอย่างไรเป็นเครื่องหมายคำถาม แล้วก็เครื่องหมายอะไรเอ่ย
ปรัชนี
ปรัชนีเก่งมาก หลังจากที่เราทำใบความรู้ไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนวันนี้เข้าใจกันมากขึ้นไหมคะ
เข้าใจคร
โอัเคเข้าใจมากขึ้นเนาะ
บ
แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับประวัติของโรงเรียนบ้านโคกสูงหรือว่าชุมชนโดยรอบของเรานะคะอ่ะขอทบทวนนิดนึงวันนี้เราเรียนเครื่องหมายอะไรไปสามเครื่องหมายหนึ่งพยานใหญ่สอง
พยางค์น้อย
พยานน้อยและสามเครื่องหมาย
นักลิข
นักขลิขิตหิรือเครื่องหมายวงเล็บอ่ะสำหรับวันนี้ไปพักรับประทานอาหารได้ค่ะ
ต วงเล็บ
หัวหน้าบอกได้เลย
นักเรียนทำความเคารพขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ Yo yo student
ฮา
อ่ะหัวหน้าบอกกันก่อนเลย
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับคุณคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
ู
เห็นวันนี้คุยเหมือนแรปเปอร์มา
เหมือนฮะ
สวปา วันนี้ครูเมย์มีเพลงแรปเปอร์มาให้นักเรียนด้ว
เอ
ย เพลงเกี่ยวกับเครื่องหมายวรรคต่อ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 นะ
อยากฟังแล้ว
โอเค เปิดเลย
ปรบมือได้นะฮะ
เปิดได้ค่ะเปิดได้
Hello student
Hi
มา วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนเข้าใจให้ชัดประกอบคำ
อ่ะไปนักเรียน
ไปไหน
ข้อความหรือประโยคต่างๆใครก็อ่านได้ถูกต้องแล้วหรือว่าเข้าใจถูกนะ
โย โย ไปเลย
ใครก็อ่านถูกแล้วหรือว่าเข้าใจถูกปรัชนีหรืคำทางอาจจะเจริอุ้ยตกใจส่งมายังมาเกไว้หลังขอความนั้นซ้ำสองงาน
ดูว่าเข้าใจคืน
มันน่าฮะครู
มันได้ถูกต้องนะ
เป็นยังไงกันบ้างบทเพลงที่ครูแรปให้เมื่อกี้
สนุกมากคร
สนุกค่
สนุก
ับ
ะ
มากๆเลยวันนี้เราจะมาเรียนอีก3เครื่องหมายสุดท้ายกันเปิดป้ายไปความรู้เดิม ยติพังก็คือใช้ในการแยกพยางค์หรือว่า ใช้แทนคำว่าถึงได้ยกตัวอย่างนักเรียนเคยเห็นไหม วอ่ะกอไว้แล้วขีดต่อนอนตอนต่อมาใช้ในกรณีที่หมายถึงคำว่าถึงล่ะ เช่น9ขีด10ปีจะอ่านว่า
9
9 ถึง
9 ถึง 10
ถึง 10
10
ถูกต้องเก่งมากต่อมาเครื่องหมายสัญญาประกาศคือ ขีด อะไร
ขีดยาว
ขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้เพื่อที่จะเน้นข้อความนั้นๆและเครื่องหมายสุดท้ายคือเครื่องหมาย
มห
ม
ม
หัภ
ภา
หาภาค
าคใช้ในการ ก็คือเครื่องหมายจุดนั่นแหละค่ะใช้ในการย่อถูกไหมเช่นโรงเรียนก็รอจุดโอเคหรือใช้ในกรณีที่เอาไว้หลังตัวเลขหรือตัวอักษรก็ได้เช่น1จุดก็คือข้อ
ข้อหนึ่ง
1นั่นแหละ กอไก่เคยทำข้อสอบกันไหม
เคยครับ
กอไก่จุดก็คือข้อ
กอไก
กอไก่ห่รือใช้ในกรณีที่ขั้นชั่วโมงกับนาทีดูซิ12.30
อืม
ก็คือ 12 นาฬิกากี่นาที
30
30
30
นาท
นาท
นาทีี
ี ต่อไปใช้แสดงทศนิยม ก็คือ 15.50 บาทก็หมายถึง 15 บาทกับอีกกี่สตางค์
50
50
50 สตางค์อ่ะเก่งมากง่ายไหมเครื่องหมายวรรคตอนเมื่อกี้
ง่าย
และถ้าใครอยากแรปแบบครูเมย์ครูเมย์ก็มีเนื้อเพลงให้หนูแจกไปแล้ว เห็นไหมเปิดหน้าที่2สิเปิดหน้าที่2เป็นใบความรู้เรื่องใครรู้จักผัดหมี่โคราชบ้างยกมือเคยกินไหม
เคยครับ
เคย
อร่อยไหมคะเคยกินที่ไหนที่เป็นชื่อเสียงโด่งดังมาก
ปักธงชัยครับ
ปักธงชัย
ปักธงชัยคือที่หนึ่งเลยนะอ่ะคุณแม่ก็จะให้ดูว่า ความเป็นมาของผัดหมี่โคราชเนี่ยเป็นอย่างไร และในบทความนี้จะประกอบด้วยภาษาอังกฤษด้วยเช่นคำว่า egg ที่แปลว่าไข่ไก่เพื่อที่หนูจะได้รู้ว่าภาษาอังกฤษคืออะไรถูกไหมและในนี้ก็จะมีเครื่องหมายวรรคตอนด้วยให้นักเรียนตอบคำถามไปว่าตรงนั้นเนี่ยควรเติมเครื่องหมายวรรคตอนอะไรหรือเขามีเขียนไหม9ลอลิงแล้วก็9ใช่ไหมก็คืออ่านว่าอะไรอ่านว่า และอื่นๆทำได้เลยค่ะนักเรียน
ตอนนั้นจะมี
ไข่ไข่ ไข่ไก่
ว่าง่ายๆก็ง่ายๆเพราะในสมัยก่อนในวงเล็บเมืองโคราช
ง่ายง่าย
ประมาณ98 บาทรวมค่าส่ง
Hello student ทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะขอเสียงหน่อยเร็ว ทำกันเสร็จแล้วอ่ะมาเฉลยร่วมกันดีกว่า ผัดหมี่โคราชแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษว่าผัดหมี่โคราชเติมเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไรเอ่ย นะคะลิขิตถูกต้องเป็นหนึ่งใน อาหารพื้นบ้านของเมืองยาโมเมืองยาโมก็คือจังหวัดนครราชสีมาที่หาทานได้ง่ายง่ายง่ายแล้วก็เครื่องหมายไม้ยมกจะอ่านว่าง่ายขีดง่ายใช่ไหมแล้วส่วนผสมของผัดหมี่ล่ะคะมีอะไรบ้างดูซิ หนึ่งก็คือ
เส้นหมี่
เส้นหมี่แล้วก็สองถั่วงอกสามไข่ไก่จะมีภาษาอังกฤษกำกับบอกอยู่ด้วยใช่ไหม
ถั่วงอก
โอเคเก่งกันมากเลยค่ะนักเรียนทุกคนเราเรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนกันไปทั้งหมด3ชั่วโมงเต็มๆมีทั้งหมด10เครื่องหมายใช่ไหมคะทีนี้ครูเมย์จะขอสรุปความรู้โดยใช้บทเพลงเดิมคนกับเครื่องหมายวรรคตอนดีไหม หลังจากนี้อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ดูเนื้อเพลงร้องตามไปด้วยแล้วก็ปรบมือไปด้วยดีไหมคะ
ดี
ดีค่ะ music มา อยู่ด้านหน้าเลยนะคะเนื้อเพลง ไอโย
ไป
Hello student มา
ไป วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องคำว่าตอนปรบมือใช้ในการประกอบคำความประโยคเพื่อให้เธออ่านถูกนะ เพื่อให้เธออ่านถูกนะเพื่อให้เข้าใจถึง
ดัชนีหรือคำถามอาจจะเจริอุตกใจก็ไม่ยังไม่เป็นไร
ไป ไป โย โย